สวัสดีครับมันเสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ตำบลนิคมคำสร้อยนะครับ บ้านนี่ยังก็ม่วงไข่นะครับบ้านม่วงไข่นี่มาเป็น เอ็ม ยู นะครับ เป็นรถรุ่นใหญ่จักหน้อยนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ ครับ รถรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
จะกู้ประตาเจริญชัยบ่
ครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าติดตามกันเบิ่งนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เป็นไดสร้าง เป็นตายเฮ็ดง่ายวะ เซื่อๆเฮ็ดจนชินแล้วแม่นวะ โอ้เนี่ย ทีมงานมืออาชีพครับ เก่งบ่พอรอพร้อมแม่นวะ วันนะ <laughs> นี่ครับ ถ้าเบิ่งสิออกมาจั่งใดนะครับ สวยงามรอๆคือเก่าแน่นอนนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ ครับหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ออกมาเดี๋ยวจะฟาสตาร์ทโอ้แต่ นี่ครับเบิ่งโฉมรอๆกันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สวยงามนะครับ นี่ มันรอดสุดกันนี้แหละครับ คนร้องรถมัน มากมากๆเออ นี่ร้องไอ้เบิ้งนะครับ อ่ะลองลอง เบิ้งใบมีดนะครับใบมีดก็ใช้ได้นะครับ นี่ ใช้ได้เหมือนเดิม คล่องมือนะ ปึ๊บโอ้ สุดยอด สูงนะครับ นี่ต้อยบักข้าวสู้กินหมดเลยพี่น้อง ยกกันนิ่มๆนะฮะ แรงป่ะแรงป่ะ ยังแห้งอ่ะ ปั๊มมันแห้งนะครับรถไงนะครับ ต้อยบักข้าวนะ ขึ้นบักข้าว ได้ได้ลองลองฮอดคุณว่าต้อยบักข้าวบ้างด้วย ใกล้ใกล้ใกล้ๆเอาไปต่อย <laughs> ต่อยมากินด้วย <laughs> ครับคุณนะครับสูงนะครับ มานะครับ ครับ เขาหยืดคอออกไปอีกได้นะครับอันนี้เขา เนี่ย เอาชิ้นขึ้นขึ้นไหม <laughs> เอาชิ้นขึ้นไปไปบิดเอาเลย
จับมาเลยครับ
<laughs>
มันล็อกมาแรกแล้ว เอาพี่ออกเลยนะพี่
เออ
เอาหมุนเอา
นี่ครับ <laughs> เอียกเอียก เอียกเอียก เอียก เอียกเอียกเอียก ขึ้นเอียก นี่ครับ ขึ้นมาเป้ากันไง <laughs> เออขอท้าว่าสุดยอดแล้ว <laughs> นี่นะ นี่ครับบ่ต้องใส่ไม้ยากครับคนขึ้นไปบิดเอาลวดบ่ต้องปีนยากนะครับ ถ่ายละถ่าย <laughs> นี่นะครับ นะครับ ขึ้นบิดเอาบิดเอาแล้ว <laughs> โอ้ขอท่าขอท่า นี่นะครับ
มันเป็นน้ำมันยกมันอย่างเดียวกันบ่
ครับ ใส่ได้หลายอย่างนะครับ โมเมนต์ว่ายกได้แต่มันนะครับ ขึ้นบักพร้าวก็ได้ <laughs> นี่นะครับ
เดี๋ยว ถอยถอยถอยเนี่ย
นี่ครับ ผู้ใดสนใจ ติดต่อมาได้นะครับ นี่
แค่รอเลยครับแค่รอ
อย่างเท่แล้วว่าอะ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่เป็นไง ดีไหมดีไหม ใครใครเป็นคนขับขับเองเลยเนี่ย ขับเองเลย นี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อ หรือชมผลงานในที่ ช่อง YouTube นะครับ นี่รูปทรงสวยๆนะครับสำหรับ เอ็ม ยู นี่ครับสวยงามนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับสวยงามเลยครับนี่เอาให้ สนใจสั่งซื้อได้นะครับหรือโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร จะมีตามนี้นะครับ นี่ครับเบอร์โทร เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปต่อกันที่กาฬสินธุ์นะครับของ รอบนี้นะครับคันที่หานะครับของรอบ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่ครับนี่เขาก็มาถึงขั้นที่สองนะครับ ของมือนี้ครับเป็นขั้นที่หาของรอบนะครับ เป็น L คูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับ นี่อยู่อยู่บ้านยังไง ป่าข้าวน้อย ตำบล ลำคอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับแถวแถวเขื่อนลำปาวนะครับ นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ นี่ครับ นี่เป็นสองระบบคือกันนะครับ แยกระบบ เดี๋ยวปโดนนะครับเดี๋ยวได้ มาชมล่อๆนะครับ กับหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยไป รอเลยนะครับแบบนี้ สวยงามนะครับ นี่ control นี่นะครับสองระบบนะครับแยก control แยกกระบอกให้นะครับ นะครับ เอาลองดูลอง นี่ ครับของตัวครับคือนิ่มๆนะครับบ่กระตุกบ่กระชากนะครับ กระบอกง่ายนะครับนะครับ ครับเป็นกระบอกเดิมนะครับมันจะกระตุกกระชากนะครับมันจะเร็วนะครับ นี่เขาใส่กระบอกฟอร์ดนะครับกระบอกใหญ่ๆนะครับขึ้นนิ่มๆนะครับตามแห้งเขาเหยียบคันเร่งนะครับ ไหนลองลองใบมีดตัว ใบมีด นี่ก็ใส่ได้ก็นะครับ ครับสวยงามนะครับติดสติกเกอร์ให้สวยงามนะครับ ชมหนาล้อๆนะครับครั้งนี้ นี่ครับสวยงามนะครับ เห็นไหม นี่ มาครับมีแต่คนถามนะครับนักใส่เบียร์ ใส่เบียร์อย่างเดียวนะครับใส่น้ำไม่ได้นะครับใส่เบียร์ นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ติดตามผลงานนะครับลูก ข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เขาหยิบ นะครับไปต่อกันที่สายเส้นศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีนะครับ ไปเส้นพุ่นนะครับ นี่ก็ จบทริปสาย มุกดาหาร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับมันนี้รอบนี้นะครับหาคัน นะครับพบพอกัน ที่สายศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ก่อนนะครับ